สวัสดีชาว Identity V ทุกคนนะคะ ตอนนี้อยู่กับเกม Identity แน่นอน ถ้าเกิดมากันนี้ก็ต้อง Identity แล้วก็ตอนนี้จะมาเล่นแมรี่อีกแล้วนะคะคนที่บอกว่าตอนนี้คลั่งแมรี่มาก งั้นแสดงว่าเธอจะซื้อตัวละครฉันสินะ อ๋อไม่อะจะเก็บตังค์ซื้อเกรด เอ้าอีนี่ เอาละค่ะตอนนี้เราเข้า map ที่เรียบร้อยนะคะ ก็สะบัดผมนิดนึงนะคะพอดีว่ากลัวว่าหาวจะโดนตานะคะ กลัวมันจะไปปอกลูกบนขนตา เอ้ยไม่ใช่แล้ว ตอนนี้เราก็จะมาหาเซอร์นะคะโอ้โห รู้สึกตื่นเต้นมากเลย ตื่นเต้นทำไม โอ้หูขึ้น แล้วเชื่อไหมคะจะหาไม่เจอ <laughs> มันเป็นตอนเริ่มเกมตลอดค่ะ เวลาหูขึ้นปุ๊บหาที่ไรที่ไรก็หาไม่เจอ เขาเรียกคนแบบนี้ว่าคนตาถั่วนะคะทุกคน อย่าเสียใจเลยค่ะ ฉันเป็นคนตาถั่ว ตาถั่วแต่เกิด เอ๊ะ นี่หามาครึ่ง map แล้วนะ ยังไม่เจอเลยอ่ะ อ้าวหูขึ้นนี่อ้าวเจอแล้วเจอแล้วอะ นาอิฟ อะไรอ่ะ เจอนาอิฟต้นเกมมันเป็นอะไรที่ impossible มากๆเลยค่ะ มันเป็นไปไม่ได้นะ มันเป็นตลอดค่ะ มันไออีมันชอบมาเกิดตรงนั้นเอ้า มาเปิดวาร์ปตรงนี้ผิดเวลาจ้ะลูก อ่ะละเราก็จะล่อมันล่อมันล่อมันมาเดินตรงนี้หลังจากนั้นก็ headshot โอ้โห ตรงนี้สูบไปสิ หน้าทิ่มดินไปแล้ว1 EA ไปจับนั่งไป บึ้น บึ้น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 ไม่ใช่รถไฟ เอาละค่ะ ฉันว่าฉันหูขึ้นนะคะ ตอนนี้ฉันก็กำลังหาอยู่ว่ามีเสืออยู่ตรงไหนบ้างนะคะ เอาจับนั่งเก้าอี้ไปก่อนนะคะ คงเมื่อยสินะ เปิดวาร์ปทำท่าเก๊กตั้งนาน โอ้ สวัสดี เออ สวัสดี สวัสดี เป็นไงบ้างเนี่ยขอซ้ำเก๋ก่อน เอาเก๋มา เก๋มา เก๋มา เก๋ แล้วไหนไหนช่างเครื่องกลอยู่ไหน ฮะ อิมิสะอ่ะเดี๋ยว อิมิสะอยู่ไหน เออไม่โดนอ่ะ โถ ลูกเก่งจังเลยอ่ะแรงกวางแน่เลยอ่ะ แต่ไงก็ไม่เกี่ยวค่ะอ๋ออีแพทอยากให้ตี เกือบละเกือบละเกือบโดนตีแล้วนะอีแพท ก็ไม่รู้จะพูดเร็วไปไหนอ้าวอีแพทกลับมาเอื้ออ่ะมีใครอยู่ในตู้ น่าจะหุ่นแม็กนะน่าจะหุ่นแม็ก โอเค คือจะ <laughs> วิ่งพลาดอ่ะเดี๋ยวเอาหุ่นแม็กกลับมาก่อนแม็กคงไม่ซ่อนอยู่นี้เรามันเห็นวิ่งไปนู่นโอเค โอเคเอาออกมาก่อน <sighs> นั่นแม็กอยู่ไหน แม็กอยู่ไหนตาถั่วอีกแล้วอ๋อนั่นไง อีแม็กไม่ต้อง วิ่งไม่ทันลูก น่ารัก skin มิกะมิสะซะด้วยนะ skin โหลดฉันเลยฉันชอบมิสะในสเดตเนาะเลยล่ะ ฉันทำเสือหายอีกแล้วไหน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 อ๋อนู่น เอาละค่ะมิสาไปนั่งนะลูกนั่งแทนอีเก๋มาเลยค่ะเก้าอี้กำลังอุ่นๆนะคะไปนั่งเลยค่ะ นั่งนั่งแปะ โอเคเสร็จแล้วอีนาอิฟยังอะไรอีกอะไรอีกอะไรอีก เราไม่ต้องสนใจนาอิฟนะเพราะว่าเราจะซ้ำมิคังให้เอ้ยไม่ใช่มิชอบหลงเรียกว่ามิคังอะมิกะมิสาให้ตาย ซ้ำเสร็จแล้วต่อไปไล่คนไล่อีแพท อีแพทขอไล่หน่อยสิ ปึ้ง เดี๋ยวน้องก็ไปล้มแถวนี้นะคะ มิสาน่ะ เดี๋ยวน้องก็คงไปล้มแถวนี้เองแหละ เอ้าไม่โดนนะเป็นสิ่งที่มันจะ หน้าฉัน ไม่ใช่หน้าสิโหนกฉันแตกแล้ว ไปนั่งนะลูก นั่งเก้าอี้อุ่นๆที่หนูเพิ่งนั่งมานะคะ แล้วก็เอาหุ่นหนูหน้าหนูเจ๊จัดการไปเรียบร้อยนะคะโอเคไหม ไหนไหนใครมันหิวอยู่อะนั่นไงอ่ะสายไปแล้ว มันสายไปแล้วไม่บาดไม่ค้างเหมือนกับเพลงบ้าอะไรเนี่ย มันเป็นเพลงที่ฉันแต่งเองนะคะอย่าถือสาเลยนะ นี่แพทนี่นะ ไม่ตีหรอกไม่ตีหรอก ไปหาแม็กดีกว่าเมคานิกลูกอือสวัสดีค่ะลูกรักของแม่มิสาเอาแพทวิ่งไปนู่นละ โอเคแพทวิ่งไปนู่นก็ไปยูแน่เลยเราก็จะจับเม็กต่อนะคะเพราะว่าตอนนี้เม็กตายแล้ว ไซโยนาระนะจ๊ะแล้วตอนนี้ฉันเห็นคนอยู่แถวนี้อ่ะอีเก๋ ฮึบ เอาโดนเก๋เหรอเอาไม่โดนประตูวาร์ปเหรอเอา ปกติมันโดนประตูวาร์ปตลอดโดนอีกรอบหนึ่ง โอเคแล้วก็แพทนะคะมีสาบสามแล้วนะคะอย่าให้มันรอดมาได้นะคะมันสาบทะลุกำแพงได้เด้อ อ่ะ ไม่โดนอีกแล้วไม่โดนแล้วมันเป็นอะไรกันไม่โดนนักหนาเนี่ย อีกแล้วถ้าอย่างนั้นก็ ตีอย่างนี้แต่แรกก็ดีไม่ต้องสะบัดให้สวยหรอก สวัสดีอีเก๋ อยากนั่งไหมรอบนี้จะตายแล้วสินะโอเคไปนั่งเลย นั่งนะนะชึบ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  เอากลับมาแล้วนี่ดิ้นแล้วนี่ไง โอเคต่อไปก็คือไปไล่อีแพท ต้องไล่แพทตัวดูสาบมาสิมันสาบห้านะคิดว่าจะรอดไหมล่ะ ไม่โดนเชื่อมันเถอะ แล้วก็ไม่ยอมว้ามาตรงนี้มันลืมไหมมันปิดไว้ ไปไปไป ไปนั่งเนื้อลึกตอนนี้นะคะเหลือนาเอียบแล้วนะคะกับ5เครื่องนะคะไม่มีปั่นค่ะบอกเลยตี้จะมาป่วนแต่ก็ไม่ได้ป่วนค่ะ ไม่ได้ป่วนหรอก โอเคต่อไปนาอีฟนาอีฟ นาอีฟนาอีฟ นี่แพทมามันสาบแน่ เปลี่ยน skill รอไปก่อนเอือ เอือ เอ้ยเอา อ๋อนึกว่าจะสาบสาม เอาไม่โดนได้ไงเนี่ย โอ้ยโดนสาบอีกแล้วหยุดสาบได้แล้วนะอีแพทโหนกแตกแล้วหยุดสาบได้แล้วตามมาเลยนี่เอากดเกาะทอง เขาเรียกว่าคนเดือ2022เอ้ยคนเดือ2020ค่ะทุกคน คนเดือ2020นะคะเอาอีนายอีมาทำไมมาทำไม คนเดือ2020ไหนวันนี้มาสาบแน่นอนนั่นไงลงทุนเกิน ลงทุนนี่มาสาบเลยเหรอไม่เป็นไรค่ะฉันไม่มีหัวใจนะคะเป็นคนที่ไม่มีหัวใจนะคะก็เลยไม่เจ็บเท่าไหร่ค่ะแค่บิดตัวงอนิดนึง อะไรนายอีฟล้มแล้ว อีแพทออนต่อไป มีรอด เขาเรียกว่าไม่ใช่ไม่รอดนะ มีรอด มีรอด มีกับรอดนะเข้าใจไหมมีรอด เป็นนักอีนูนนะจ๊ะ เขาบอกว่าถึงเพื่อนจะลุกยังไงก็ช่วยไม่ทันจ้ะ หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเล่นไหน ตายแล้วก็นายอีฟล้มแถวไหนอะน่าจะล้มแถวที่แพทตายเมื่อกี้น่าจะอาจจะวิ่งไปนู่นก็ได้ โอเคแถวนี้แหละ เขาเรียกว่าแถวนี้แหละ แถวนี้แหละ เอ้ยตรงนู้นแน่เลย น่าจะล้มใกล้ๆนั่นไง ลุกซะด้วย เอาละเอาละ คุณจะไปช่วยแพทย์อย่างนั้นหรอ คุณคิดว่าคุณจะไปทันอย่างนั้นหรอ ดูสิมันปริ่มมากเลยนะ ไม่ใช่มากนะ หมาก อุ๊ย ไม่ยอมวิ่งไปช่วยเพื่อนเหรอ ไปไม่ทันหรอก ไม่ทันหรอก ไม่ทันหรอก เห็นไหม ไม่ทัน เออหนกแตกก็จะนายอีฟ ยอมเหรอ ยอมใช่ไหม ยอมหรือยัง หรือว่าจะให้ตีอีก มันตายแล้วนี่ อีมีอีวีก็ล้มแล้ว เออหลุมไม่มีไม่ต้องหา เพราะว่ามันหาเครื่อง ตีปวดไม่ปั่นดันตายไม่ปั่น ไหนเซหมุนไหม ถ้าหมุนจะปล่อยนะ หมุนจะปล่อยนะ หมุนปล่อยไปหาแจ็คนะ ไม่หมุน เอ๊ะมันอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ว่าเราจะปล่อย วาง หมุนไหม หมุนไหม คลานหนี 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 จับอุ้มนะ โอเค ตายซะเถอะ แล้วก็กดกอดทองกดแบบสวยๆอะไรฉลานจะปัง รู้สึกเหมือนเป็นเทพนารี มีเหมือน มีแบบ มีทองคุ้มตัว โอเค บ๊ายบายค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ทุกคนคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าคนดูน้อยมากตอนนี้